สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ เรามาเที่ยวงานกัน วันนี้เป็นงานวันชาตินะครับของชุมชนชาวไทยใน phnom penh นะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับว่าด้านในมีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นบูธลงทะเบียนนะครับ คนที่มาในงานเนี่ยต้องลงทะเบียนกันทุกคนเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศภายในงานมีสอยดาวด้วยอ่ะ สุดยอด นี่เป็นหน้าเวทีนะครับ Thai National Day นะก็เป็นงานวันชาตินะครับ
เสร็จแล้วเชิญร่วมทำบุญด้วยได้นะคะ บริจาคให้เด็ก
นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับที่มาในงานนะฮะ
สามสี่อันก็พอแล้วแหมเดี๋ยวคนก็มอง
ร้านนี้เป็นเซเว่นสวัสดีครับ สวัสดี
รับน้ำหรือซาลาเปา
<laughs> ครับไม่เป็นไรครับ
ขนมจีบซาลาเปามีนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นบาร์บีคิวหมูนะคะ แล้วส่วนอันนี้เป็นเนื้อนะคะ
บาร์บีคิวนะครับ โอ้นี่เป็นร้านจากอินทนนท์นะครับ
นี่แหละครับ
เอาที่เป็นไส้กรอกครับ
ไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสานนะครับ จากร้านอินทนนท์นะฮะ
อินทนนท์นี่ซุปเปอร์คากิ
ซุปเปอร์ขาหมูนะครับอืมอาซี่นะครับขอดูหน่อยได้ไหมอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นทอดมันนะครับ
ย่าทอดมัน
ทอดมันนะครับ
ขนมจีน
อันนี้เป็น
เป็นทอดมันกุ้ง
ขอดูหน่อยได้ไหมครับอ๋อครับผม
ทำที่แบบที่ร้านไม่ได้ขายอะทำมา
อ๋อขอโทษครับ อ๋อ ก็จะมีคอหมูย่าง ร้านไทยหมูกระทะนะครับ ก็จะมี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ จะขายใช่ไหมคะ จะเปิดให้ค่ะ
ได้ครับ เปิดให้ถ่ายครับ มีขนมจีน
น้ำยา
มีขนมจีนน้ำยาครับ ว้าว ก็จะมีแกงเขียวหวานใช่ไหมครับ
ค่ะแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานกับน้ำยา โอเคครับ
ค่ะต้มยำค่ะ
ครับ
เชิญได้นะคะที่ร้าน อยู่ถนนสองเจ็ดแปดค่ะ บ้านเลขที่สิบค่ะร้านต้มยำ
อยู่ถนนสองเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ ถนนสองเจ็ดแปดค่ะ อยู่เกงกอง
จะมาช่วยงานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม นี่ครับสวัสดีครับนี่เป็นร้านยศยา ครับผมก็จะมาอาหารกับมาข้าวเหนียว ครับ เป็นข้าวเหนียวสังขยา นี่ก็เป็นข้าว ตรงนี้ก็เป็นขาหมู ก็มาทั้งไส้กรอก
ครับผมก็จะเป็นไอ้นี้เป็นไส้กรอกสไตล์ขแมร์ที่เราผลิตในพื้นที่ร่วมกับคนขแมร์แล้วก็อันนี้เป็นสินค้าที่นำเราออกขายไปที่ญี่ปุ่น
นะครับผม นะครับ
ครับแล้วก็เอามาขายในกัมพูชา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นยากิโทริประเภทไก่เสียบไม้ก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดแล้วก็รสชาติแบบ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 สไตล์เกาหลีครับ
ครับผม
ที่นำเข้ามาวันนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก็เป็นส้มตำครับจากร้าน จากร้านมายาไทยนะ เป็นส้มตำนะครับ สวัสดีครับ ขนมปังนะครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว จาก แชมป์นูโดลนะฮะ เป็นลูกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ เอาเนื้อ อันนี้มาจากอเมซอนนะครับ อันนี้ของดองนะ ผลไม้อันนี้ เปรี้ยวแล้วเปรี้ยว ก็เป็นบูธของเบียร์สิงห์นะครับ บูธของเบียร์สิงห์นะ ตรงนี้เป็น บูธของเบียร์ช้างนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มานี่แล้วสวัสดีครับ เราเจอสาวด้วย เราเจอสาวด้วย
นึกว่าใคร
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนข้าราชการทีมประเทศไทยพร้อมคู่สมรส ประธานและกรรมการสมาคมธุรกิจไทยในกัมพูชาขึ้นบนเวที แล้วขอเรียนเชิญทุกท่านจุดธูปจุดเทียนชัยถวายพระพรและเทียนชัยมหามงคล พร้อมทั้งร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกันครับ ขอเรียนเชิญครับ
เอามือบังไว้ มาเอามือบังไว้ลูก นั่นแหละเอียงก่อน
ในโอกาสสำคัญของเราวันนี้แล้วก็ได้มีโอกาส ถวาย สักการะความจงรักภักดีต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะแล้วก็ในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมมาประจำการอยู่ที่นี่ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับความ อนุเคราะห์ความร่วมมือจากชุมชนไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้ มาเจอกันมาพบกันได้สังสรรค์กันก็อยากจะให้เรามีโอกาสในลักษณะแบบนี้อีกต่อๆไปหลายๆครั้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับงานในวันนี้ครับขอบพระคุณครับขอเปิดงานครับขอบคุณครับ
นี่ครับหน่วยกล้าตายครับสอยดาวมาแล้ว เมื่อไร น้ำเปล่า เอ้าจะเอาจักรยานซะหน่อยเอานะ ขนม ไหนโชว์สิลูก โชว์สิโอ้ได้คุกกี้ครับ
สู่
เดี๋ยวขอดูเบอร์ไว้ก่อน
ชุมชนไทยเนื่องใน
สามสิบเอ็ด
ชาติ
เล็งไปแล้วเหรอ เล็งเล็งไว้ก่อนสามสิบเอ็ด
ห้าร้อยหก เจ้าหน้าที่เรากำลังเดินแจกเทียนอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้เทียนรบกวน
ห้าซื้อไปเลยสามใบ สามใบนี่เท่าไหร่ ซื้อไปเลยห้าใบค่ะห้า
แจ้งยกมือหรือว่ากรีดร้องออกมาก็ได้นะครับว่าอยากได้เทียนเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เอาเทียนไปแจกให้
ห้าใบเท่าไหร่ เอ่อดอลลาร์ค่ะ
แล้วก็ตรงกลาง
เท่าไหร่คะ
ได้พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี ว่า แค่พบเธอแค่คิดถึงว่าไง และนอนฝันดี ไปไป ขอเสียงแฟนเพลงพี่แจ้หน่อย
อะไรดีดง อารมณ์ชอลงชงเด้งโดดีดงมาเห็นหน้าบนอะไรเชียงมองอาเชงโมเชงโมงเด้งโดดีดง มาเต้นบ่ตรงมาลงชอลงชงเด้งโดดีดงมาเห็นหน้าบนอะไรเชียงมองอาเชงโมเชงโมงเด้งโดดีดงเชงโมงเชงโมงเด้งโดดีดงอาเชงโมงเชงโมงลงชอลงชง
จาก ไอ พี เอส อ่าโลจิกติ๊กนะครับ เอามาช่วยงานนะครับ ก็เป็นบาร์บีคิว หมูกับบาร์บีคิวเนื้อนะ อร่อย
ในนามของสภาครับเดี๋ยวท่านให้ถึงการชนิดาที่แจไก่นะฮะ
ไม่ เอาไหนดี ได้อะไรไปแล้วพี่อ้น
เชิญได้ครับ
ยัง
อันนี้ ไหนมาดู
เพลงวันนี้จะร้องเพลงเกี่ยวกับคิดถึงเพราะว่าผมอยู่ที่มาเจ็ดปีแล้ว
นี่เล็งทีวีไปละ
มันจะได้เลขอะไร
นะ หลายๆคนก็คงมาอยู่ที่นี่กันพอสมควรแล้วก็คิดถึงคนทางบ้าน
สี่สิบสอง อ่ะไปดูไปดู
มีอีกเพลงหนึ่งนะฮะมีเพลงหนึ่ง
สี่สิบสอง
สองอ่ะขนมแน่เลย
เกี่ยวกับ คนที่อยู่ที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 ่มาเลเซียนะครับก็คือจดหมายของพ่อของเรา เป็นเพลงเป็นเพลงของที่ที่ออก
ตามไปดูสี่สิบสอง
แล้วก็
กระเป๋าโค้กสิบเอ็ดกระเป๋า ไม่พ้นขนมพี่อ้น
มาม่า
มาม่าเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยบ้าจริง
ได้อะไร
แล้วบอกตั๋วเครื่องบิน
คูปองก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่หมด ยี่สิบห้านี่ โอ้ได้ได้อันนี้ครับ power bank ครับ power bank ได้ power bank ครับ เบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวบอกให้
ยากเลยเป็นของยาก
ต้องลองมั่ง
ของยาก
ได้แก้วอีก เดี๋ยวบ้านเราแก้ว
อ๋อ
ได้อะไร
ไอตัวเสียบไม้หอม ไม้หอมไม้หอมตัวเสียบไม้หอม โอเคนะ
สามสิบ แล้วสามเอ็ดเป็นทีวี
เศร้าแล้วนะ ได้อะไรครับ
สามเอ็ดอันนี้สามสิบ
ได้ขนมมันอยู่นะ
เปิดยังไงอ๋อนี่เหรอ
อ่า หนึ่งใบ หนึ่งใบ อันนี้ได้แน่นอนสีขาวแน่นอน
นี่เดี๋ยวดูนะคะจะเอาตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบิน รอจับเลย
ตัวไม่ได้จังเลย ตัวไม่ได้ส่งจะบินไปพวกละเยอะ สามใบอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ครับจับมาแล้
ถ้าพี่ออนได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้วกันนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไปลุ้นกัน
ไปลุ้นกันสีเขียวครับ
กับสีเงิน จักรยานไม่ใช่จักรยานจะขี่รอบนี้เลยนะ
จักรยานเบอร์เจ็ด
ถ้าได้จักรยานจะปั่นรอบนี้เลยนะ
จะหาก่อน
ตัวได้ซึ้งข้าวเหนียว
ตั๋วเครื่องบินแน่นอน นั่นตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินอยู่ในนี้
ตั๋วเครื่องบินครับ เบอร์หนึ่งไม่ได้จักรยาน เบอร์หนึ่งครับ
สี่สิบเอ็ด
บัตรรับประทานอาหารเบอร์หนึ่งครับ ได้บัตรรับประทานอาหารร้านดีเจน ได้บัตรรับประทานอาหารมาหนึ่งใบนะครับ รีเจน
ยี่สิบห้าเหรียญ
ฮะ
ยี่สิบห้าเหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้า
ได้บัตรรับประทานอาหาร เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกป้าไปก่อนไม่สั่งแก๊สแก๊ส
อันเดียวสามใบหมื่นห้า
เตรียมกรีดนะคะ เตรียมกรีดสิบสอง
ได้ได้เลขอะไรเท่าไหร่นะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสองมันคืออะไร
มัน
คืออะไร
มันคืออะไร
ไปทำไมอ่ะ
มันกินยังไง
ให้ดูด้วยกัน
ดูด้วยกัน
มันคืออะไรมันคืออะไร ใช่พี่อ้อยก็ดู น้าอ้อยป้าอ้อยก็ดู
เย้ ตั๋วเครื่องบินครับไปแล้ว
ร้องบอกผมพี่ร้อง อ่ะแล้วเพลงมีเพลงอะไรที่ชอบอีก
ขนมแน่นอน สี่สิบสอง
อย่าลืมเล่าสู่กันฟังโซโล่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โบกมือช่วยกันร้องได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึงนะครับผม
ครับ
หมอไอซ์นะครับใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรดีมั้ยเป็นพันตำรวจโทอะไรอย่างนี้แล้วนะอยากเป็นอะไรสักอย่าง
นี่เล ย
ครับปณธานทองบุญอยู่นะครับโอมนะฮะยินดีที่ได้พบทุกคนอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
ครับ
ยำนะคะ
ครับ
พี่รับอะไรดีคะยำนะคะ อันนี้ทานด้วยกันหรือว่าให้แยกถ้วยดีจ๊ะอ๋อมาด้วยได้ไหม
เอาอะไร
รู้จักกันจะไหม
ขอบคุณครับร้านไม่กี่สาขาครับ
สาขาสองครับตอนนี้
เอ่อ
สองใช่ไหม
สองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกินข้าวตอนนี้มีแค่สาขาเดียวค่ะ
เออติ่มซำ
อ๋อ
อยู่ตรง ไอ เอฟ แอล ค่ะ ถ้าเป็นกินบันของเราจะมีสองสาขาแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้กินบันเอ่อกินข้าวของเราเป็นน้องแบรนด์ใหม่ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยลดถึงสิ้นปีค่ะ
ใช่ทางร้านก็จะมีส้มตำมียำมีอาหารไทยพวกกะเพราผัดพริกผัดพริกแกงอะไรอย่างงี้
อยากให้
หรือไป ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้ เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมหนีตรา ขอชื่นตา ให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าจะจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาปรากเรา เพียงล้ำตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนที่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกเศร้า เราน้อเรา ทางหนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย
สามสิบสี่
เอาไปเลยครับ คุมไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องต้องไปรับข้างบนเวทีป่ะ รับข้างบนเวที
นะครับ คนได้จักรยานนะ <laughs> ได้จักรยานด้วย หน่วยกล้าตายครับ อ่านนี้ก่อน มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ยังไม่เลิกนะครับ